ผมขอไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เอาจริงๆเราชอบไหมคะปลื้มไหมสำหรับทรงใหม่ลุคใหม่ใช่
ผมเหรอครับ ผมก็ชอบทุกทรงที่ผมไว้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันก็เป็นคือเวลาเรามานั่งดูรูปย้อนดูแบบอย่างในอินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบดูแบบเออเออมันมันมีหลายๆอารมณ์ดี
คนรอบข้างว่าไงบ้าง
น้องแพตตี้คอมเมนต์ตรงนี้ว่าไงบ้างคะ
ไม่ค่อยได้คอมเมนต์อะไรมากอะครับก็เขาก็รับในความเป็นเรานะครับผมเขาก็รู้ว่าเราก็ไม่ได้มักจะไม่ได้อยู่กับทรงไหนนานๆอยู่แล้วฮะ
มีคนชมไหมว่าหล่อขึ้นอย่างเงี้ย
เอ่อผมว่ามันแล้วแต่คนนะครับมันก็แล้วแต่คนที่ชอบแนวต่างๆคนที่ชอบแบบใสๆเขาก็จะไม่ชอบทรงเนี้ยฮะเออแต่คนที่ชอบแบบเซอร์ๆเขาก็เขาก็อาจจะโอเคกับทรงเนี้ยฮะ
แต่เถียงกับแม่นานไหมคะ
อืม คือบางครั้งแม่ก็เวลาเห็นเราโพสต์อะไรในในทางโซเชียลของเราอะแม่เขาก็จะไลน์ตรงมาหาแล้วไม่เอาทรงนี้อาจจะตอนชอบมีอย่างเงี้ยผมก็จะทำเป็นไม่อ่านไลน์แม่
ตอนนี้แม่ก็ยังคงไม่ปลื้มอยู่
ก็ก็คงนิดๆอะครับอารมณ์คุณแม่นะครับก็อยากเห็นลูกแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ไม่ได้ถึงกับแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะเรื่องแซวกันในบ้านเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
บอกแล้วนะว่าปีหน้าจะตัดแน่นอน
อ่ะตัดอยู่แล้วครับตัดอยู่แล้วฮะ
เห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอน้องแพตตี้บ่อยๆปีใหม่ก็เลยแบบอยากไปไหนก็ให้น้อง request เอา
ใช่ครับก็เอ่อให้น้องเขาเป็นคนเลือกคือ เรา ในแต่ละปีอะโอกาสเจอกันจริงๆจังๆอะน้อยมากๆเลยอะฮะก็ ก็น่าจะเป็นช่วงปีใหม่นี่แหละครับที่ที่มีโอกาสได้ได้เที่ยวกันหน่อยนะครับในในทุกๆปีก็ ก็ไปมาในช่วงเขาน์ดาวน์นี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าว่าจะไปไหน
แล้วปีนี้ เรามีแอบบอกยังคะว่าอยากจะไปไหน
ยังเลยฮะคือ แต่ว่าเห็นน้องเขาล็อกคิวแล้วล่ะ
แล้วพี่แดนเคลียร์คิวเรียบร้อยยังคะ
เดี๋ยวจะไปเคลียร์แล้วครับผม
เออแต่ปีใหม่นี่คือเราไม่รับงานอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเคลียร์คิว ใช่ครับ
เป็นในประเทศหรือต่างประเทศคะพี่
ใช่ครับ คือตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นต่างประเทศก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าว่าเป็นเป็นที่ไหน นะครับ
หรือเราอยากจะเสนอที่ไหนไหมคะ
เออ
ผมเหรอครับ ไม่มีเลยฮะ ยังนึกไม่ออกเลยเอาเราเราเอาแต่น้องเอาแต่น้องแล้วกันครับ
อย่างปีนี้ล็อกไปสักกี่วันน้องบอกยัง
ผมว่า ก็ น่าจะห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยครับ
ปีที่แล้วก็เป็นป๋าจัดเที่ยวให้น้องเหมือนกันนะปีนี้ก็เหมือนเดิม
ครับพอปีละครั้งครับ <laughs> กำลังดีครับ
ไม่จำกัดงบอะไรเลยเนาะ
งบนี่ต้องจำกัดครับบินไกลมากก็จะแพงมากนิดนึงครับ ครับ
แต่เราก็พร้อมให้แพตตี้เต็มที่
มันก็เหมือนเป็นการพักผ่อนของเราด้วยนะฮะอืมก็พยายามจะดูที่แต่ละที่ที่เราไปเราก็พยายามจะดูที่ที่เรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราอยู่ด้วยเพื่อจะได้แบบไม่ได้ไปกันแค่สองคนแล้วแบบเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยครับบางเมืองอย่างเงี้ยมีมีเพื่อนของพี่สาวเขาอยู่บางเมืองเป็นมีเพื่อนผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้แบบเที่ยวไปไปด้วยกันด้วยอืมก็ยังต้องดูอยู่แบบอย่างเช่นตอนเนี้ยพี่สาวพี่สาวน้องเขาอยู่เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยก็ ก็พี่น้องเขาอาจจะไปหาพี่เขาหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจ
แต่เราก็ยินดีไปหมดทุกที่เนาะ
โอ้เราไปได้ครับเราไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับ
พี่แดนเอาจริงๆแล้วตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรอีกบ้างคะนอกเหนือจากตรงนี้แล้ว
อืม เอ่อคือปีหน้าเนี่ยน่าจะมีแบบพวกซีรีส์มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแน่ๆนะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์ก็คงมีอีก
อ่า มีโฆษณาอะไรติดต่อมาบ้างไหมคะช่วงนี้
แต่ว่า ก็มีครับก็มีก็มีอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่า บางตัวมันก็ยังแบบ ผมว่ายังไม่เหมาะกับยังไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบก็ยังปฏิเสธไปรวมไปถึง ละครก็มีหลายๆที่ที่ที่ยังติดต่อมาแต่ว่าเรารู้สึกว่าสภาพร่างกายตอนนี้เราเราไม่ค่อยไหวอะครับกลัวทำงานให้เขาได้ไม่ไม่เต็มที่ จริงๆครับก็เลยก็เลยขอโทษเขาไปแล้วนะครับผม
จะดูเหมือนว่าทุกคนมองว่าพี่แดนรับงานเยอะมากรับทุกอย่างเลยทั้งร้องเพลงซีรีส์เป็นผู้กำกับ
จริงเหรอ อันนี้เราถือว่าเรารับน้อยมากเลยนะครับน้อยมากจริงๆครับเรา ไม่ได้รับงานอย่างเช่นงานอีเวนต์เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผมเลย เพราะผมไม่ถนัดจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกเอ่อทาง organizer หลายๆหลายๆเจ้าไปอะครับว่าเราไม่ถนัดทางนี้หรืองานโพสไอจีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยเห็นผมทำเท่าไหร่คือเราไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดทางเนี้ยฮะ ก็เออหรือว่าแต่ก็คงจะมีแบบปีหนึ่งก็คงมีการแสดงซีรีส์ในละครอยู่บ้างนะครับ
เร่งเก็บเงินแต่งงานหรือเปล่าคะพี่แดน
โอ้ยังไม่มี plan เลยครับผม
อ่า คนก็เลยมองว่ารับงานทุกอย่างเนี่ยเก็บตังค์เป็นของแพตตี้แล้วเปล่า
ไม่ไม่ฮะผมว่าอันเนี้ยถือว่าถือว่าน้อยละถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับอืม
อ่า อันนี้มีแบบบอกแพตตี้นะว่าเมื่อไหร่มีวาง plan ไหมคะถึงขนาดนั้นเลยไหม
ไม่มีเลยครับผมว่าเรื่องแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่เป็นตัวกำหนดเรานะว่าที่เราจะรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตอยู่กับ ใคร มัน มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะผมว่า
อันนี้คือยังไม่มั่นใจหรือยังไง
ไม่อะนะครับ มัน คือผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง sensitive เหมือนกันน่ะแล้วเป็นเรื่องที่ บางทีถ้าคิดนานๆมันก็อาจจะไม่ได้มันไม่ได้เป็นการตัวตอบว่ามันจะประสบความสำเร็จในชีวิตความรักหรือเปล่าอะครับแต่บางทีเราปล่อยให้มันเป็นไปอยากแต่งก็แต่งอาจจะอยู่นานกว่าก็ได้มันแล้วแต่ครับผม
อ่าข่าวอีกข่าวหนึ่งดีกว่าเป็นดูโอคู่ใหม่แล้วเป็นไงคะคู่เก่าของเรา
ก็อย่างล่าสุดพี่บีมก็ไปนะครับพี่บีมก็ไปไปหาที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปดูไปให้กำลังใจเราขึ้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยฮะคืออันนี้ก็คือเหมือน part หนึ่งใน ในชีวิตของเรานะครับกับโปรเจกต์ซังคิววงนี้ของพี่เอ๊ะก็ยังมีชีวิตที่เขาเป็นละอองฟองอยู่เขายังเดินสายความเป็นละอองฟองของเขาทำเพลงละอองฟองนะครับผมก็ยังเป็นแดนวรเวชที่ผมก็ทำในชีวิตของผมแบบนี้อยากจะทำซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลในแบบของผมก็ทำอะไรเงี้ยครับแต่นี่ก็คือเหมือนอีก part หนึ่งที่เราได้มาทำงานร่วมกันในอีกแนวดนตรีวิธีเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สนุกดี
หลายคนกลัวว่ามีปัญหากันหรือเปล่าพี่ได้แบบพี่
เอ่อไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนหรือแม้กระทั่งละอองฟองเขาก็ไม่ได้มีปัญหากันอย่างนี้พี่แมนเขาขึ้นมาเล่นกีตาร์อยู่ข้างบนเมื่อกี้อะครับผมไม่ไม่มีครับมันคือมันก็คือหนึ่งโปรเจกต์ที่ที่มีความแตกต่างจากในชีวิตของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวัน
กลัวพี่บีมน้อยใจไหมคะแบบนี้จับคู่ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับผมก็บอกให้ให้ให้บีมทราบตลอดให้บีมรู้ตลอดนะครับและแล้วเขาเขาก็ยัง มาให้กำลังใจวนเวียนอยู่ในโปรเจกต์นี้เรื่อยๆเนี่ยครับผม
อย่างแดนบีมจะมีผลงานอีกเนี่ยคะหลังจากนี้
ก็ก็ต้องรอดูอะครับ คือตอนนี้พี่บีมเขาก็ยุ่งกับงานแต่งงานเขามากๆเลยครับ แล้วก็ จริงๆผมก็ต้องมีเตรียมไปทำกิจกรรมบางอย่างในงานเขาเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวก็คงได้เจอกันได้ได้พูดคุยสัมภาษณ์กันในงานนั้นอีกทีหนึ่ง
ขอย้อนกลับไปถามเรื่องงานแต่งของเราบ้างมีผู้ใหญ่เร่งบ้างไหมคะว่าแบบอยาก
ไม่มีเลยครับ ไม่มีครับ
คบกันกี่ปีแล้วคะพี่แนนตอนเนี้ย
น่าจะประมาณห้าห้าปีถึงหกปีอะประมาณเนี้ยครับ
คุณแม่เรามีถามอะไรอย่างงี้บ้างไหมเร่ง
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับก็ปล่อยเป็นของเราอะครับ
ได้วาง limit ตัวเองวางไหมว่าจะแต่งสักอายุเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่ได้วางไว้เลยครับ
ก็คือถึงเวลาก็ถึงเวลาเนาะ
ถึงเวลาถึงเวลาใช่เหรอ
ตอนนี้ก็มีความสุขไปก่อน
ใช่ครับตอนนี้ก็มีความสุขก็ ทำงาน ซึ่งจริงๆผมว่าถ้าวันนี้น้องเองก็ยังไม่พร้อมหรอกครับอืมน้องเขาก็ยัง ทำงานยังมีความฝันอะไรของเขาอยู่ที่ ที่มันคงต้องลุยกันต่อต่อไปก่อนแล้วนะฮะ
อย่างเรื่องไม่มีเวลาให้กันนี่คือมีปัญหากันบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
น้องเขามีแอบงงแงอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องการเวลาอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอะครับก็ขอแค่ วันหนึ่งให้มีการโทรหากันก็ก็พอละอืม
ถ้าถามจริงๆคือตอนนี้ไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วคะ
อืม <laughs> ไม่แน่ใจอะครับ
เดือนสองเดือน
แต่คือถ้าเรามีเวลาว่างเราก็พยายามที่จะแบบแบ่งคิวมาให้ตลอดเนาะ
ใช่ครับคือนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นสมมุติว่า เออผมในระหว่างที่ทำงานนี้แล้วกำลังจะไปมีงานมีว่างอีกสองชั่วโมงแล้วไปทำงานต่อถ้าถ้าน้องอยู่แถวเนี้ยก็จะพยายามแบบ แวะมากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นไปได้ประมาณนั้น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
ได้มา